กาศเอ้ยประกาศนะคะ ก็วันนี้เราจะมาบอกว่า Lovelyratt ของเราเนี่ยค่ะได้มีช่องแยกอีกช่องหนึ่งนั่นก็คือช่องเสียงเพี้ยนมิวสิกนั่นเอง ก็จะเป็นช่องที่สำหรับรัฐนะคะ ร้องเพลง cover เพลง ดูพัฒนาการการร้องเพลงของรัฐนะคะ ว่าเป็นยังไง และสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นรัฐ cover เพลงก็สามารถไปดูได้ที่ช่องเสียงเพี้ยนมิวสิกนะคะ ลิงก์อยู่ตรงใต้ description นี้ หรือก็ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ จะมีลิงก์ช่องเสียงเพี้ยนมิวสิกอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งลืมช่อง Lovelyratt นะคะ ช่อง Lovelyratt เนี่ยยังคงมีคลิปลงอยู่เรื่อยๆนะคะ จบประกาศขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับรัฐกันอีกเช่นเคยนะคะ เย้ วันนี้นะคะจะเป็นวันที่รัฐมา react อีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้จะทำ react บ่อยใช่ไหมเนื่องจากว่าเป็นช่วงนี้จะเป็นเกี่ยวกับชาวกูซูทั้งหลายนะคะ น่าจะชอบคลิปแบบนี้กันนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่า Fatal Journey ก็กำลังจะเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ทีนี้ก็ไม่มีทางได้ออกจากกูซูง่ายๆแน่นอนค่ะ และยิ่งตอนนี้รัฐอยู่ทั้งในกูซู อยู่ทั้งในเมืองอี้ อยู่ทั้งชิงหอ อยู่ทั้งอะไรอุ้ยอยู่กันเต็มไปหมดนะคะ ไม่รู้จะออกยังไงแล้วงี้นะคะ แบบ official ก็พยายามดึงกลับแบบ เอ้ยอย่าเพิ่งไปภาคแยกยังไม่เข้ากลับมาก่อนอย่างนี้ เรียกร้องอย่างนี้นะคะ คนอย่างเรานะคะ ติ่งปรมาจารย์ลัทธิมารชาวสุยเปียนก็ไม่มีทางออกแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องอยู่วนไปวนไปวนไปนะคะ move on เป็นวงกลมอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ซึ่งจะมาทำ react คลิปนี้จะเป็น react เพลง 意难平นะคะ ถ้ารัฐอ่านภาษาจีนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะแต่ในเนื้อร้องร้อง 意难平มันก็ต้อง 意难平อ่านะคะ เป็นเพลง character song ของศิษย์พี่นั่นเองค่ะ หรือเจียงเยลี่กลัวเรียกชื่อผิดนะ นั่นแหละเพราะปกตินะคะ ก็เรียกว่าศิษย์พี่เนอะเป็นเพลงประจำตัวของศิษย์พี่นะคะ ซึ่งก็ได้มาทำคลิป reaction เพลงนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวรัฐเนี่ยจะลง cover เพลงเนี้ยในช่องเสียงเพี้ยนมิวสิกนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาลง cover เพลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา react กันก่อนดีกว่าเนอะซึ่งเป็น character song ที่รัฐบอกเลยว่า รัฐอันนี้ไม่ใช่คอันนี้ไม่ใช่ react ครั้งแรก เพราะว่ารัฐฟังเพลงนี้ทั้งแบบแปลไทยแบบภาษาจีนอะไรมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่ารัฐยังไม่เคยดูแบบจริงๆจังๆเพราะปกติแล้วก็แบบไม่ได้ดูคลิปอะแค่ใส่หูฟังแล้วก็ฟังเดินไปอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาดูกัน ที่เห็นเป็นภาษาจีนล้วนอะเราจะบอกว่ารัฐแปลออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าถ้ามีการ react อะไรที่รู้สึกเอ้ย มันมันตรงใจมันอาจจะแบบ นะคะ ก็เป็นการดูแต่อันนี้เป็นการดู เอ็ม วี เพลงนี้ครั้งแรกที่ Official ลงนะคะรัฐไม่เคยดู เอ็ม วี ของ Official มาก่อนเลย ปกติรัฐดูแต่แบบที่เป็น cover แปลไทย cover แปลไทยเขาก็จะมีแบบ โอ เอส ที ของเขานะคะ แล้วก็ดูแบบที่เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับคาราโอเกะแต่มีแต่มีเสียงคนร้องอ่ะน่าจะเป็นเหมือนกับการทำคลิปให้ดูแล้วก็มีเนื้อข้างล่างมีอะไรข้างล่างนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะมาดู เอ็ม วี ครั้งแรก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า นะคะมา คิดถึงอะ เอาจริงตัวละครศิษย์พี่เป็นตัวละครที่เข้มแข็งมากนะ
要多吃肉才能好。
ถึงแม้จะแบบ
师姐，许了什么心愿啊？
เป็นคนที่แบบเก็บอะไรไว้ข้างใน
送你我盼的
ไม่ว่าจะเศร้าเสียใจก็เก็บไว้ข้างในอะ
是世界上最好的盼的。
阿宪，阿宪，
แล้วก็คือรักน้องมากอะ
怎么输点吧你？
ถึงแม้ไม่ใช่น้องแท้ๆก็รักอะ
意难平，
โอ้
斑驳意难平，笑问苍
ฉากเนี้ยคือรักชอบมากอะ แล้วแบบกลีบดอกไม้ตกคือมันเป็นสัญญาแล้วอะว่าเขาจะต้องจากกันอะ แล้วนี่ก็แบบการเอาชุดแต่งงานมาให้เว่ยอู่เซียนดูอะ
无边无际，无怨无
ดูดิ ไม่ไหวละ ไปละ
可还闻得
เอออันนี้อันนี้เศร้าจริง
间，雨梦水天。
ท่าเรือสัตบงกชยังคงอยู่ในดวงใจเรานะ
阿宪，你、我，还有阿成，我们三个要一直在一起，永远不分开。
โอเคนะคะ ก็ <laughs> คือน้ำตาที่ไหลอ่ะอาจจะไม่ได้ดูว่าเศร้ามาก แต่คือมัน มันคือความคิดถึงอะทุกคน และยิ่งฉากประโยคสุดท้ายนะคะ ที่บอกว่า เออพี่อาเซียน แล้วก็อาเฉิง เราสามคนจะอยู่ด้วยกัน ไม่มีไม่มีวันแยกจากกันน่ะ มันเป็นเหมือนแบบความฝันที่แบบเออพวกเราสามคนพี่น้องจะต้องแบบอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ต้องแบบจากกันอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดใครดูซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารคือแบบจะเข้าใจแบบเนื้อเนื้อหาของเพลงเลยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเหมือนกับการเล่าถึงตัวละครศิษย์พี่ได้เป็นอย่างดีเลยว่า เขาเป็นคนที่รักน้องมาก เป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยน้อง
他
ตัวเองจะเจ็บน้องก็ต้องมาก่อนอะไรประมาณนี้ คือ คือเป็นตัวละคร เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เอารางวัลพี่ดีเด่นไปเลยจ้า เอาไปเลยเลย คือพูดจริง แล้วก็ เหมือนกับว่าทางเดินของศิษย์พี่เนี่ยกว่าจะมาเป็นอย่างนี้คือยากลำบากมากทั้งแบบ เอ่อตระกูลเจียงอินเมิ่งเนี่ยโดนแบบวนวนแห่งฉีฉีซานมาแบบเผา แล้วมาทำเป็นเหมือนหอควบคุม แล้วกว่าจะสู้กว่าจะกลับมาบูรณะได้ก็ต้องผ่านที่แบบพ่อกับแม่ของศิษย์พี่ของเจียงเฉินต้องตายนะคะ แล้วไหนจะมีเรื่องอีกแล้ว เว่ยอู่เซียนก็หายตัวไป แล้วพอกลับมาก็คือไม่ใช่คนเดิมอะกลับมาก็คือทั้งเข้าสู่ลัทธิพิสดารคือวิชาพิสดารลัทธิมาร อะไรนู่นนี่นั่นอีกแล้วอีกอย่างคืออย่างตอนปู่เย่เทียนที่เหมือนกับว่า เว่ยอู่เซียนเนี่ยจะโดนแบบทหารของตระกูลใดสักตระกูลหนึ่งอะมาแทงศิษย์พี่เห็นศิษย์พี่ผลักตัวเว่ยอู่เซียนออกแล้วก็แบบยอมโดนแทงตายแทนทั้งแทนที่ตอนแรกก็แบบตอนแรกก็บาดเจ็บอยู่แล้วอะแล้วก็อยู่ในอ้อมกอดเจียงเฉินแล้วอะแล้วมาโดนแทงอีกรอบอะทีนี้คือเว่ยอู่เซียนก็คือไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลือคนที่เชื่อใจเขาแล้วเพราะตอนนั้นก็นึกว่าหลานจ้านอะอยู่คนละฝั่งกับตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะก็เลยกระโดด ก็เลยแบบยอมทิ้งตัวลงเหวที่ปู่เย่เทียนไปนะคะ ซึ่งมันลึกซึ้งมากทุกอย่างคือเนื้อเพลงทุกคำพูดคือมันมีความหมายหมดเลยอะ จะจะบอกว่า อันดับหนึ่งจริงๆนะคะพี่ดีเด่นไปเลยเนาะก็ มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องตอนที่พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนั่นก็คือช่องของรัฐนะคะ มีอีกช่องหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือช่องเสียงเพี้ยนมิวสิกนะคะ เป็นช่องสำหรับ cover เพลงร้องเพลงดูการพัฒนาตัวของตัวเองนะคะ ว่าจะร้องได้ พัฒนาขึ้นหรือไม่นะคะ เพื่อเหมือนกับการสานความฝันที่รัฐเคยมีความฝันอยากจะเป็นศิลปินของตัวเอง อยากเป็นศิลปิน ที่แบบพัฒนาได้ก็เราก็จะพัฒนาไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูปรมาจารย์ลัทธิมารหรือใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี สิทธิ์พี่ก็สามารถดูได้นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย